บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนพี่ๆมาทำคุกกี้หน้าแยมกันนะคะ แนะนำวัตถุดิบในการทำคุกกี้แยมกันนิดนึงนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ตัวแรกหมูจะใช้เป็นเนยสดชนิดเค็มนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็ ให้เป็นลักษณะว่าไม่ต้องแข็งมากนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาตีจะได้เข้ากันได้ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าละลายจนเหลวไปเลยเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แป้งเค้กนะคะ แป้งขนมปังค่ะ ก็หัวนมผงนะคะ อันนี้เป็นผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดา เกลือนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สองค่ะ เดี๋ยวหมูจะเริ่มจากเอาของแห้งนะคะ ผสมรวมกันเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูจะเริ่มจากเอาของแห้งทั้งหมดนะคะ รวมกันนะคะ ก็คือมีแป้งเค้กนะคะ ไม่ต้องร่อนนะคะ ให้เนยขึ้นฟูเลยค่ะ ตอนนี้จะใช้ความเร็วต่ำก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาฟุ้งเนาะ แล้วก็จะปรับความเร็วขึ้นนะคะ เพื่อให้เนยเขาขึ้นฟูนะคะ อาจจะปาดอ่างสักรอบหนึ่งนะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ครีมเราก็เริ่มขึ้นฟูขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวปาดอ่างสักรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้หมูก็จะตามด้วยไข่เลยนะคะ ไข่ก็ คนให้แตกๆหน่อยก็ได้ค่ะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวหมูจะปาดอ่างอีกสักรอบนึงนะคะ คราวนี้ก็จะตามด้วยตัวแป้งนะคะ ที่เรารวมกันไว้ตั้งแต่ที่แรกอะค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แป้งเขาเยอะก็จะฟุ้งนะคะ เบอร์ต่ำก่อนเนาะ ค่ะ คราวนี้พอไม่ฟุ้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตีเพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค ปาดอ่างอีกสักรอบนึงนะคะ เพราะว่ามีที่แบบติดติดข้างโถอยู่นะคะ ที่เขาไม่เข้ากันเนาะ ก็ปาดก่อน ก็ตีให้เข้ากันสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตะล่อมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ เนื้อคุกกี้ที่ได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถุงบีบนะคะ ส่วนหัวบีบพี่ๆชอบลายแบบไหนก็ได้เลยนะคะ วันนี้หมูจะใช้เป็น เอ่อ ลายแฉกๆนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ วันนี้หัวบีบที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นลายแฉกๆนะคะ ประมาณนี้เบอร์ก็เบอร์สิบห้านะคะ หรือพี่ๆจะใช้ลายอื่นก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เวลาใส่ถุงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนบีบถุงอาจจะแตกได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปอบกันเลยค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วนะคะ คุกกี้ของเราค่ะ หมูจะใช้ไฟนะคะในการอบก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาซีนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่ๆต้องไปดู เอ่อ เตาของตัวเองที่บ้านอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าความแรงของไฟแต่ละบ้านของเตาอบก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ ให้เราดูก้นขนมเป็นหลักอะค่ะ ถ้าได้สีแบบนี้นะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้พอออกมาจากเตาเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาวางพักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ พออุ่นๆนะคะ เอาแบบว่า จับดูยังอุ่นๆอยู่นะ ไม่ใช่แบบเย็นสนิทไปเลยนะคะ พี่ๆก็เก็บใส่ภาชนะได้เลยค่ะ จะใส่กล่องใส่ถุงแพ็คบรรจุนะคะ